อ้าวครับพบกับ Tamtoys Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาในช่วงของถ่ายเล่นๆนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ เดี๋ยวขอเกริ่นๆนิดนึงนะครับ ถึงที่มาที่ไปของช่วงนี้นิดนึงนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับ ผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องเริ่มต้นนิดนึงนะครับว่าผมเนี่ยเป็นเป็นช่างภาพอาชีพนะครับ คือเวลาไปถ่ายงานเนี่ยก็ค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็ซีเรียสในการถ่ายทุกงานเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเก็บตังค์เขานะบางทีมันก็ทำให้งานที่เราถ่ายเนี่ยมันก็ดูเคร่งเครียดไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยนะครับก็มีงานอดิเรกนะครับ เหมือนกับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยแหละก็คือการเก็บของเล่นโมเดลนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับพอผมเก็บมากขึ้นนะครับ มันก็อยากจะเอาออกมาถ่ายรูปนะครับ ตามประสาคนที่เป็นช่างภาพนั่นเองนะครับ
Okay.
ก็ไม่อยากจะซีเรียสแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะถ่ายให้มันสนุกอ่ะนะครับ แล้วก็ให้มันง่ายที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ว่าการถ่ายงานให้มันง่ายและมันสนุกเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องมีวิธีนิดหน่อยนะครับ โดยวิธีที่ผมเนี่ยนำมาเสนอเนี่ยนะครับ มันเป็นความคิดที่ผมได้รวบรวมนะครับ ตั้งแต่ผมเนี่ยได้เล่นโมเดล action figure มาเลยนะครับ ก็มายาวนานพอสมควรแล้วแหละ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ อันนี้นี่ดูนะก็น่าจะทำตามกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นมือเก๋าแล้วมืออาชีพแล้วนะครับ อันนี้ก็เอาเทคนิคผมไปใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็ดีเช่นกันสำหรับคนที่ถ่ายรูปมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับของเล่นต่างๆที่เรานำมาเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นของเล่นที่เป็นของผมเองนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับ ของเล่นเก่าๆแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเราก็สามารถนำมาถ่ายรูปได้สวยๆได้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องไปซื้อไปหาใหม่นะครับ แต่ว่าของเล่นโมเดลที่มันออกใหม่สดๆร้อนๆนะครับ เป็นกระแส อันนี้ก็ต้องมานะครับ ก็ต้องมีก็ต้องโดนกันไปนะครับ คือถ้าผมสั่งมาเองนะครับ ผม pre มานะครับ ก็เอามาถ่ายในช่องนี้ในช่วงนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็รอติดตามนะสำหรับใครที่ชื่นชอบของเล่นใหม่ๆก็มีนะครับ ส่วนสไตล์การถ่ายภาพของ Tamtoys Channel นะครับ ก็เป็นการถ่ายภาพแบบสนุกสนุกมันๆนะครับ คล้ายๆกับจะเป็นแบบ minimal style นะครับ คือมันจะทำน้อยนะครับ แต่ได้มากนะครับ คือผมรู้สึกว่าใช้อุปกรณ์แค่กล้องถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ขาตั้งกล้องนะครับ ส่วนไฟนะครับก็ใช้ไฟส่องสว่างจากจากบ้านเราเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ รวมถึงสิ่งที่ต้องมีนิดหน่อยนะครับ คือ background นะครับ ก็จะใช้ background จาก Tamtoys Channel ก็ได้นะครับ พอเวลาถ่ายเสร็จนะครับ คุณก็เอาไปตั้งเป็น diorama เล็กๆ ได้ อย่างนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันสัก สองสาม แอปนะครับ คุณก็สามารถปรับแต่งให้ภาพถ่ายของคุณดูมีชีวิตชีวาดูมันนะครับ เหมือนกับคุณไปเล่นของเล่นชิ้นนั้นได้เองเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็หวังว่า Tamtoys Channel ของเราในช่วงของถ่ายเล่นๆเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ไปปัดฝุ่นโมเดลตัวโปรดนะครับ บางทีมันค้างอยู่ในตู้เก่านานแล้วนะครับ ปัดฝุ่นออกมาขยับแล้วก็เอามาถ่ายรูปเล่นกันนะครับ ครับอ้ออ้ออย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดเลยนะครับ ถ้ามีอะไรให้กดก็กดไปเลยครับ อ้าวครับผมก็ขอต้อนรับในแบบสองท่านในวันนี้นะครับกับ Iron Man นะครับแล้วก็ Iron Spider นะครับจากภาพยนตร์นะครับ Avenger Endgame นะครับ ก็เป็นของเล่นนะครับสไตล์เนนโรดอยนะครับหรือว่าสไตล์ดอยนั่นเองนะครับก็อันนี้ไม่ใช่ของแท้หรอกนะครับเป็นของจีนนะครับก็เป็นของเล่นเก่าเก็บแล้วนะครับผมซื้อมาตั้งแต่สมัยเอ่อ เอ่อ Avenger Endgame ออกนะก็ราคาไม่แพงเลยนะครับตัวไม่กี่บาทนะครับวันนี้ก็จะมาถ่ายสไตล์ขำๆสไตล์น่ารักน่ารักคิคุอโนเนะกันไปนะครับ โอเคนะครับก็ยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่านายแบบสองท่านนี้นะครับจะเจ๋งขนาดไหนนะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวบอกของเล่นนิดนึงนะครับ ว่ามันเป็น action figure นะครับหรือเป็น figure นะครับคือตัวนี้นะครับมันจะเป็น figure นะครับจะไม่ใช่ action figure นะครับคือมันจะขยับไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวหัวนะครับมันจะมันจะติดสปริงเอาไว้เด้งไปเด้งมานะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายของเราเนี่ยนะครับมันคงจะไม่ได้จัดท่าอะไรเลยนะครับเพียงแค่ว่าอาจจะเปลี่ยนมุมกล้องเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าความน่าสนใจของเจ้าของเล่นนะครับสองชิ้นนี้นะครับคือมันลงสีไว้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ผมจำไม่ได้ผมซื้อเท่าไหร่ประมาณสักสองร้อยได้ประมาณสี่ตัว ตกตัวละเท่าไหร่อ่ะสองร้อยกว่าบาทเกือบสามร้อยแล้วกันจำจำราคาไม่ได้จริงๆนะครับ ก็น่าจะน่าจะประมาณตกตัวละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับแต่การลงสีของมันนะครับคือมันเงาวิ้งวังแบบนี้เลยคือมันลงสีสวยมากนะครับอันนี้คือข้อเด่นนะครับหรือข้อดีของมันเลยนะครับของของเล่นนะครับ สอง สองตัวนี้นะ แล้วก็ มันสามารถที่จะเปิดไฟได้ด้วยนะครับแต่ว่าฟังก์ชันการเปิดไฟเนี่ยนะครับผมผมคงไม่ได้เปิดนะครับเวลาถ่ายคงจะใช้วิธีการไปใส่ Special Effect เอานะครับมันง่ายกว่านะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการถ่ายกันนะครับว่าวันนี้ที่ผมจะนำสองตัวนี้มาถ่ายเนี่ยจะได้ภาพแบบไหนยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มถ่ายกันเลยนะครับผมจับเจ้าตัว Iron Man นะครับหรือว่าโทนี่โทนี่จาของเรานะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นนะครับโทนี่สตาร์คของเราเนี่ยมาข้างหน้าเลยนะครับคือผมไม่รู้ว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันเป็น Mark อะไรนะใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับมัน Mark สี่สิบหกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่าผมเรียกว่าไอไอรอนแมนแล้วกันนะครับหรือโทนี่แล้วกันนะครับก็ ผมจับมายืนข้างหน้าเลยฮะคือไอ้วันนี้นะครับผมจะถ่ายเฉพาะตัวนี้แหละเป็นพระเอกนะครับก็เอ่อมันปกตินะครับมันจะมีฐานนะครับเหมือน Iron Spider เลยนะผมก็ถอดฐานออกได้นะ คือถ้ามันมีฐานเนี่ยนะครับเวลาถ่ายมันก็ดูไม่ไม่สมจริงสมจังเท่าไหร่มันดูเหมือนไม่รู้สิมันอย่างเงี้ยมันยืนบนขาตัวเองอย่างนี้มันจะดูดีกว่านะครับผมก็จะถอดออกมานะครับตอนแรกมันจะติดเหมือน Iron Spider เลยนะครับแล้วก็ นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับมันจัดท่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวคงจะประมาณนี้แล้วกัน นะครับแล้วก็ เอ่อผมจะใช้กล้องนะครับ ดี เอส แอล อาร์ ของผมตัวที่ถ่ายไปจากคลิปที่แล้วนั่นแหละนะครับ แล้วก็ติดบนขาตั้งกล้องนะครับ ส่วนระบบไฟนะครับ ผมไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือจะเป็นไฟส่องสว่างด้านบนนะครับ <laughs> ในอาคารบ้านเรือนของเราปกตินะครับ อ่า แล้วก็ตั้ง white balance นะครับ ไว้ที่ auto white balance นะครับสำหรับกล้องของใครที่สามารถตั้งนะครับ เป็น เป็น white balance ได้นะครับ ก็ให้ไปเลือกตรงนั้นนะครับสำหรับกล้องมือถือนะครับ ก็มันน่าจะเป็น auto run มาให้นะครับ ก็ถ่าย auto ไปได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะปรับโหมด manual ตามผมนะครับ ก็ปรับไปในโหมดของ manual หรือมืออาชีพในกล้องมือถือนั้นได้เหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ติดเลนส์ เอ่อ ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ นะครับ เอ่อ ก็เลนเลนธรรมดานะครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะซูมไปที่ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็จะใช้ f-stop ที่แคบหน่อยนะครับ ผมจะใช้ประมาณสัก สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ เอฟ สิบเอ็ด ขึ้นไป ประมาณ สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบ นะครับ ไอ เอส โอ จะต้องใช้น้อยหน่อยนะครับ ผมใช้ที่ ไอ เอส โอ สองร้อย หรือ สี่ร้อย นะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิด noise นะครับ ส่วนเรื่อง speed shutter นะครับ ผมปล่อย auto ไปเลยนะครับ มันจะขึ้นเป็น หนึ่ง วินาทีนะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่มันเลยนะครับ จะ หนึ่ง วิ สอง วิอะไรผมปล่อยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายง่ายๆแบบนี้นะ อ่า และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ background นะครับ หรือฉากหลังนะครับ อันนี้นะครับผมใช้ของ Tamtoys Channel นะครับ ก็เป็นฉากหลังสไตล์แบบบ้านเมืองกันไปนะครับ มีตึกรามบ้านช่องอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอามาตั้งแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเริ่มถ่ายรูปกันครับ ผมก็จะกดถ่ายนะครับ ตามที่บอกเลยนะครับ ก็หามุมนะครับ เปลี่ยนไปด้วยนะครับ พยายามถ่ายให้เยอะไว้ก่อนนะครับ เยอะในที่นี้ไม่ใช่ถ่ายซ้ำ action เดียวนะครับ พยายามเปลี่ยนมุมสมมุติว่าผมถ่ายแบบนี้นะครับ มุมหนึ่งนะครับ แชะหนึ่งนะครับ ผมบิดมานิดนึงนะครับ แล้วก็ถ่ายอีกแชะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อหามุมที่ดีที่สุดนะครับ ในบางครั้งเนี่ยนะครับ เราถ่ายงานเนี่ยนะครับ มองอยู่ในแต่ในช่อง viewfinder นะครับ เราก็จะไม่เห็นนะครับ เวลาหรือเราอาจจะดูไม่ถี่ถ้วนนะครับ อาจจะรู้สึกว่ามุมนี้สวยแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราบิดไปเรื่อยๆ แล้วเราถ่ายเนี่ย อาจจะมีภาพให้เลือกที่ดีกว่าก็ได้นะครับ แล้วก็พยายามเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ เป็นมุมเสยบ้างนะครับ มุมกดบ้างอย่างที่ผมบอกนะครับ แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับ อ้าวครับ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าสู่ขั้นตอนการ retouch นะครับ รวมถึงการใส่ Special Effect ด้วยนะ ก็แนะนำนะครับ เพื่อนๆไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะครับ สองตัวที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ ก็คือแอป Snapseed กับ PicsArt นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าผมจะทำอะไรยังไงกับมันบ้างในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดผ่านเข้าไปที่ Snapseed ก่อนเลยนะ เดี๋ยวเราไปเลือกรูปกันนะครับ รูปที่เราถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะครับ ไปเปิดในคลังภาพเลยนะครับ ส่วนใครที่ถ่ายจากกล้องภายนอกนะครับ ก็โหลดเข้ามาในมือถือก่อนนะครับ ผมจะเลือกรูปไหนดี เอาเป็นรูปนี้แล้วกันอ่า ก่อนอื่นนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ พอเปิดเข้ามาใน Snapseed นะครับ เครื่องมือที่ผมจะชอบใช้นะครับ ผมจะไปที่เครื่องมือก่อนนะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมชอบใช้มากๆเลยเลยนะครับ ก็คือตัวของรายละเอียดนั่นเองนะครับ กดติ๊กเข้าไปนะครับ จะมีโครงสร้างนะครับ เราสามารถปรับนะครับ เลื่อนไปทางขวามือนะครับ มันก็จะปรับเพิ่มโครงสร้างนะครับ คือมันจะทำให้โครงสร้างนะครับ ความคมชัดของตัวแบบโมเดลของเราเนี่ย มีความคมชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมจะปรับไปนะครับ จนประมาณสักห้าสิบนะครับ มานี้นะครับ อ่า ถ้าเพิ่มมากเป็นยังไงนะครับ ไม่ดีนะครับ มันจะทำให้เกิดน้อยนะครับ เกิดเกรนของภาพนะครับ ทำให้ภาพเนี่ยไม่สวยเลยนะครับ ต้องเลือกให้มันพอเหมาะพอดีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือความคมชัดนั่นเองนะครับ ผมก็จะปรับประมาณสักสามสิบ อ่า แนวคิดนะครับในการทำภาพให้คมชัดขึ้นนะครับ ผมกดถูกต้องก่อน ก็คือว่าเวลาเราถ่ายมานะครับ แม้แต่ในกล้องของผมเองก็ตามนะครับ มันก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยอยากให้โมเดลเนี่ยมันชัดมากๆนะครับ บางทีเนี่ยภาพโปรโมทนะครับ หรือภาพต่างๆที่เขานำมาขายเราเนี่ยโอ้ถ่ายมาสวยงามเหลือเกินนะครับ เนื่องด้วยจากมันมีความคมชัดมากนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันผ่านการ retouch ปรับแต่งมาเยอะพอสมควรเลยนะ ทีนี้พอเราเอาภาพถ่ายจากกล้องธรรมดาของเรานะครับ โดยเฉพาะกล้องมือถือก็ต้องมาปรับแต่งกันแบบนี้ก่อนนะครับ ก็จะทำให้ภาพเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นเองนะครับ เครื่องมือตัวต่อมานะ ก็จะเข้าไปในที่ปรับแต่งภาพนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าภาพของผมเนี่ยมันค่อนข้างมืดไปสักนิดนึงนะครับ ผมเพิ่มความสว่างที่เครื่องมือตัวแรกได้เลยนะครับ ก็เพิ่มไปครับ วิธีการนะครับ ผมจะบอกนิดนึงไอ้พื้นสีขาวนะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับ ถ้าผมปรับไปเรื่อยๆนะครับ มันจะโอเวอร์มากนะครับ จนขาดรายละเอียด อันนี้ถือว่าไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปที่ศูนย์ก่อนนะครับ แนวคิดเบื้องต้นในการปรับนะครับ คือโต๊ะเนี่ยที่ผมถ่ายเนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับ ผมก็อยากให้มันเป็นสีขาวจริงๆนะครับ ส่วนพื้นที่มันเป็น โต๊ะด้านล่างเนี่ยที่เห็นในภาพเนี่ยมันค่อนข้างออกสีเทาๆนั่นเองนะครับ ผมก็จะปรับให้มันมีสีขาวนิดนึงนะครับ ก็ประมาณสัก ห้าสิบก็ได้นะครับ อ่าก็ได้แล้วนะครับสำหรับความสว่างนะครับ ส่วนเครื่องมือตัวถัดไปนะครับ ตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะขุดรายละเอียดในส่วนของส่วนมืดและส่วนสว่างนะครับ ไปที่บรรยากาศนะครับ มันจะคล้ายๆกับภาพ เอส ดี อาร์ นะครับ คล้ายๆนะครับ คือมันจะสามารถขุดรายละเอียดขึ้นมาได้นะครับ แต่อาจจะไม่มากนะครับ แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ผมเพิ่มไปเลยนะครับ จนถึงประมาณสัก ห้าสิบ กว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองย้อนกลับไปดูนะครับ ถ้าไม่เพิ่มจะเป็นยังไงล่ะนะครับ ภาพตอนแรกนะครับ อันนี้คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าผมเพิ่มนะครับ มันจะขุดรายละเอียดนะครับ ในส่วนที่เป็น detail ให้เห็นชัดขึ้นนะครับ ในกรณีที่ detail ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงมืดนะครับ หรือช่วงไฮไลท์ครับ มันก็จะขุดมาได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ผมก็แนะนำเช่นกันนะครับ แล้วกดติ๊กถูกไปเลยนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับเราก็ได้ภาพที่สวยขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ แล้วก็กดส่งออกไปได้เลยและกดบันทึกนะครับ ตอนนี้ภาพถ่ายภาพนี้นะครับ ก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ ที่ชื่อว่า Snapseed นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ไปเปิดแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งก็คือ PicsArt นั่นเองนะครับ เปิดผ่านเข้าไปเลยนะ นะครับ แล้วก็ไปเรียกรูปนะครับ ที่เราจะทำมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ไปอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ Snapseed นะครับ เป็นรูปล่าสุดนั่นเองนะครับ มีโฆษณาก็ปิดไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นของฟรีนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เมื่อรูปถ่ายมาแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะทำในตอนแรกนะครับ ผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวไอรอนแมนเนี่ยนะครับ มันความแสงอะแสงสว่างที่ตาที่มือนะครับ มันต้องมีนะ ผมจะใส่เอฟเฟกต์ special ให้มันก่อนนะครับ ในแอป PicsArt นี่เองนะครับ กดไปที่สติ๊กเกอร์ครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมคิดค้นมาหลายวิธีแล้วนะครับ หลายตัวแล้วไม่ work นะครับ สุดท้ายมาตายคำว่าไอรอนแมนนะครับ <laughs> คือเนี่ยฮะมันจะมีคำว่าไอรอนแมนเลยนะครับ เป็นตัวของพี่โทนี่สตาร์คของเรานี่แหละนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมจะเลือกตัวนี้นะอืมผมเลือกตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นหน้ากากนะครับ ที่สเกลมันค่อนข้างใหญ่พอสมควรเวลาเอาไปใส่กับพวกนี้ก็ได้เลยเนี่ยเนี่ยผมก็จะไปวางทาบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวมันนะครับ และผมจะลดความทึบมันนิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็นนะครับว่าตาของเราเนี่ยนะครับ มันซ้อนไปกับตาของขนาดของตาโมเดลของเราพอดีนะครับ คือตาของเจ้าตัวสติกเกอร์เนี่ยมันเท่าเท่ากันนะครับ แล้วผมก็ไปปรับความทึบให้มันเท่าเดิมนะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมนะ โอเคนะครับ ไม่ได้ใช้ภาพนี้เลยนะครับ เราจะต้อง retouch อีกด้วยสักนิดนึงนะครับ ไปกดยางลบนะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ ความทึบสักร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้นะครับ ความแข็งสักร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะลบแบบไม่ให้เหลือเยื่อใยเลยนะครับ เราจะใช้เฉพาะตาเท่านั้นนะครับ นี่ผมจะลบแบบนี้เลยนะ มันจะค่อนข้างคมมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องขยายมันกว้างนะครับ ขยายมันกว้างแล้วค่อยๆลบนะครับ ถ้ามันไปโดนนะครับ ช่วงตาเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้มันดูแบบไม่ดีนะครับ มันดู พอลบไปแล้วมันก็ดูแบบไม่สวยนะครับ ต้องค่อยๆลบอ่ะแล้วทีนี้เราก็มาปรับความแข็งนะครับ ให้มันอยู่ประมาณสักสามสิบนะครับ แล้วก็ลบนะครับ คราวนี้มันก็จะเวลาลบไปโดนช่วงตานะครับ มันก็จะทำให้ไม่ไม่แข็งมากนะครับอขอภาพไม่แข็งมากนะครับ ก็ดูมีธรรมชาติมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาปรับนะครับว่ามันใกล้เคียงไหมนะครับ ถ้าในกรณีที่มันตรงนะครับ ทั้งสองตาตรงกันนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรก็แค่ขยายก็วางได้เลยนะครับ แต่ในกรณีที่เออมันไม่ตรงกันนะครับ ก็อาจจะต้องทำทีละตานะ ผมกดยางลบใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติถ้าเราลบรู้สึกว่ามันลบเกินไปนะครับ ก็ใช้พู่กันนะครับ ที่เขียนคำว่าทำให้คืนนะครับทำให้คืน ผมก็นี่ระบายไประบายไปนะครับ ระบายไปแบบนี้เป็นต้นนะครับ รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยตรงกับตาเราเท่าไหร่นะครับ ก็จะหมุนมาลงมาล่างนิดนึงอ่าประมาณนี้นะครับ ก็หาเหลี่ยมหามุมให้มันได้แหละครับ คือไม่ต้องเอาพอดีนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องวางเป๊ะนะครับ เอาวางให้มันดูแล้วมันมันสมส่วนกันแล้วมันก็ดูไม่ดูไม่หลอกตาเท่านั้นเองนะครับ หลักการแค่นี้ง่าย ๆนะครับ แล้วผมก็ลบเอาเฉพาะตานะครับ ส่วนที่เหลือเมื่อกี้นี้ยังมีเห็นอยู่ ก็ลบทิ้งไปให้หมด ความแข็งความทึบนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ยิ่งความแข็งนะครับ อ่อนๆสักเจ็ดสิบนะครับ สักสี่สิบเนี่ยจะดีนะครับ เวลามันไปโดนนะครับ เวลาไปโดนขอบตาขอบอะไรเงี้ยมันมันจะจะดีกว่านะครับ มันจะฟุ้งๆนะครับ มันจะไม่ได้แบบเป็นคมมากจนขั้นที่แบบดูแล้วแบบว่าหลอกตานะครับ อันนี้ถ้าเข้ามาใกล้ก็ใช้ประมาณสักเนี่ยฮะประมาณสักสี่สิบกว่าเนี่ยในการจะลบนะอ่าก็ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับตาผมรู้สึกว่าต้องเอียงลงมาสักนิดนึงนะครับอ่าประมาณมุมอย่างนี้แหละ ผมว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับไฟนะครับ ทีนี้ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่เนียนนะครับ เราก็ไปลบมันอีกสักครั้งหนึ่งนะ ปรับสักยี่สิบหกนะครับถ้ามันยังไม่เนียนนะนะครับอ่าทีนี้ก็จะเห็นตรงขอบของตัวโมเดลเรามากขึ้นนะครับ ขยายไปให้สุดเลยนะครับสำหรับใครที่นิ้วใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ก็ขยายไปให้สุดเลย อันนี้ผมทำให้คืนนิดนึงนะครับ ผมรู้สึกว่ามันกินเข้าไปเยอะฮะได้ประมาณนี้ ก็โอเคนะครับ แล้วก็กดถูกต้องเลยนะครับอ่าแสงที่ตาก็มาแล้วนะ ทีนี้เหลือขาดแสงที่มือใช่ไหมครับ ก็ไปที่สติ๊กเกอร์ต่อนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปเอาลำแสงจากมือของโทนี่สตาร์คมาเลยนะ <laughs> แล้วก็ลบเหมือนเดิมครับ ใช้วิธีการลบเหมือนเดิม ผมปรับความแข็งก่อนนะครับ ลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับภาพในส่วนที่เราไม่ต้องเราไม่ใช้จริงๆเลยนะครับ เราก็ลบไปนะครับลบไปให้หมดเลยนะ ลบไปให้หมดเลย จนเหลือส่วนที่เราต้องการนะครับ ก็คือส่วนของแสงนะที่มือนะครับ เวลาโทนี่สตาร์คเขาปล่อยพลังออกมานะนะครับ ก็ใช้นิ้วระบายระบายไปเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ใช้ทักษะศิลปะที่เราเรียนสมัยเด็กนิดนึงนะครับ ในการระบงระบายสีอะไรประมาณนี้นะครับ มันกินเข้าไปนะครับ ก็ทำให้คืนนะ ก็วงกลมเข้ามานะนะครับอ่าทีนี้นะครับจะเห็นว่ามันคมเกินไปนะครับ ผมก็ลดความแข็งลงหน่อยนะครับ สักยี่สิบกว่าๆอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ผมปรับเป็นลบนะ ปรับผิดอ่าต้องปรับเป็นดังลบอ่ากินเข้าไปหน่อยมันก็โอเคนะครับ มันก็จะ blending นะขอบให้มันดูเนียนขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับ ไปวางตรงไหนล่ะครับ ก็ไปวางตรงมือนั่นเองนะครับ ที่ต้องการปล่อยพลัง ผมซูมเข้าไปใหญ่นิดนึงนะครับอ่าเห็นไหมฮะ มันจะมีรายละเอียดพวกสิ่งที่เราไม่ได้ลบนะครับ เราไปกดยังลบๆก่อนเลยนะครับนี่สิ่งที่เราไม่ได้ลบนะครับ พยายามเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนที่เราไม่ได้ลบนั่นเองนะครับอ่าทีนี้ก็ไปวางนะครับ ขนาดปรับลงนะครับ ให้มันเป็นขนาดที่สมจริงนะครับกับตัว มือนะครับที่เขามีวงกลมอยู่อ่าก็ไปวางอย่างนี้เลยให้มันเท่าๆกันนะครับอ่าก็ปล่อยพลังได้แล้วนะครับ อ่าต่อไปนะครับถ้ายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังน่าจะเจ๋งได้มากกว่านี้นะครับก็ทำตามผมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวพลังนะครับเข้าไปในมือของโทนี่สตาร์กนะครับหรือไอรอนแมนตัวนี้นั่นเองนะครับก็วิธีการนะครับก็ไปที่สติกเกอร์อีกเหมือนเดิมนะเดี๋ยวคราวนี้นะครับเราต้องการพลังเราก็ไปเรื่องอื่นไม่ได้นะครับนอกจากคำว่า power นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาพลังไปใส่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาก่อนนะครับคุณชอบแสงแบบไหนคุณก็เลือกเลยนะครับ นี่ผมที่ผมชอบนะครับเออจะเป็นลักษณะเป็น fire เป็นลูกไฟแบบนี้นะครับผมก็ไปวางนะครับในตำแหน่งที่อยู่ตรงมือนั่นแหละนะครับเพราะมันยิงมาจากมือใช่ไหมครับแล้วก็ปรับขนาดได้เลยนะครับต้องการเล็กใหญ่ขนาดไหนตามใจเราเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับอย่าลืม blending นะครับแล้วก็สกรีนนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็จะได้แสงที่แบบ ดูว่าเออนะครับเป็นธรรมชาติดีนะครับในการปล่อยพลังปล่อยพลังกันไปนะครับอ่าก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการถ่ายภาพ ไอรอนแมนดอยกันในวันนี้นะครับ ครับผมถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับว่ามีอะไรดีๆมาบอกกันอีกเช่นเคยนะครับขอบคุณมากครับ